ทำเบอร์ เย้
ครับ
ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตาด้วย อันนี้แล้วก็คอ
แล้วแต่เกดเลยเกดดูซิว่าสีอะไรที่เหมาะสมที่สวยอะลูก
คอดึงเลย
ลองดูว่าสีอะไรที่เหมาะสมมันมีให้สิทธิ์เกดเลือก
คอดึงนี่
ใช่หรือเปล่า ดูซิว่าจะสวยไหม คอคนมีเหรอลูกสีเลดอะคิดดีๆ
ไม่ใช่คอ คนนี้ เป็น อันนี้เป็นสีชมพูไม่ใช่สีเมฆ นี่สีเมฆขาวๆ นี่ขอบแดงเข็มขัด
ลายมือสวยด้วยนะ วันนี้อยากทำ โอ้ตอประตักตัวนั้นอ้วนจัง ตอประตักตัวนี้อ้วนจัง
อ้วน
<laughs> ใช่
ใช่ไหม นี่น่าลืม ไม่ได้นี่
ครับ
ก็อาหารนะ อาหารแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล
อันนี้คือโหมดที่ไม่ต้องบังคับเก่งมาก เขียนยอผู้หญิงสวยมากเลยอะ
เธอ
เขียนยอผู้หญิงสวยมาก เกตันแล้วยอผู้หญิงเป็นอ้าวใครมา
เอ้ยสีชมพูตัวใหญ่
อุ้ยซูบิ
เฮ้ย
นี่เสร็จแล้วเหรอลูกโอ้ดู แล้วเป็นเด็กเขียนสวยด้วยนะเนี่ยไม่ต้องบอกเลยมันจะไม่ต้องบอก เพราะว่าเกตมีความลับผิด
Peach
ชอบ
Peach.
เก่ง ไหนมามีขอดูสิ เย้ยาผู้หญิงสวย